วันนี้ทำงานแต่เช้าเลยนะจ๊ะ แล้วก็จะแต่งหน้าทีเดียวเลยทำงานทั้งวันเลย อย่างน้อยเนี่ยเครื่องสำอางต้องอยู่บนหน้าพี่ตั๊กเนี่ย7-8 ชั่วโมงต้องอยู่นะคะ สิ่งที่พี่ตั๊กจะบำรุงก่อนที่จะแต่งหน้าทุกครั้งพี่ตั๊กจะต้องไม่ลืม นี่เลยเซรั่มเอมี่ของพี่ตั๊กตัวนี้เลยนะคะ ลงตอนเช้านะใช่ไหมเวลาแต่งหน้าปุ๊บมันติดทนทั้งวัน แทบจะไม่ต้องเติมหน้าไม่ต้องอะไรเลย แค่ซับซับซับแค่นั้นเองอาบน้ำล้างหน้าเสร็จปุ๊บก็ลงตัวนี้ก่อนนอน แค่นั้นเองค่ะ ใครที่เป็นฝ้าหนาๆนะ เป็นปื้นๆนะ เป็นกระหรือว่าผิวพรรณนี่มันหมองคล้ำมีริ้วรอยนะ อยากจะบอกทุกคนว่าจัดตัวนี้ไปนะเธอ ตัวเดียวเอาอยู่จากนี่ผิวแพ้ง่ายนะ แต่จะใช้ตัวนี้มาหลายปีมากแล้ว ไม่เป็นอะไรเลย ดีมากๆเลย เช้าแล้วก็ก่อนนอนแค่นั้นจบ ตอนนี้ 1 ขวดนะ 199 บาท หรือว่า 2 ขวดค่ะ ในราคา 390 3 ขวด 500 บาท 7 ขวด 1,000 บาท 7 ขวดนี่ใช้เลย ใช้จนลืมลูกลืมผัวเลยอ่ะ7 ขวดมันคุ้มคุ้มกว่าจริงๆนะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ซื้อเซรั่มตัวนี้ของพี่ตั๊กนะคะ ก็สามารถแลกซื้อมาร์กหน้าเด็กจะว่าเนี่ยหน้าเด็กอยู่เวลาให้ผมมา นี่ราคาเพียง 290 บาท เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วจากปกติเนี่ยมันคือ 390 แต่แลกซื้อได้ในราคาเพียง 290 เรามาหน้าเด็กกันนะเธอ เอาให้มันคุ้มๆกันไปเลย จัดเลยนะทุกคนจ๋า